สวัสดีนักเรียนชั้นม.2 นะคะ วิชา ระเบียนการเงินนะคะ เป็นวิชาการงานเพิ่มเติมของระดับชั้นม.2 นะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะ เราได้เรียนในเรื่องของระเบียนเงินสดสำหรับผู้มีรายได้นะคะ สัปดาห์นี้จะอยู่ในเรื่องของระเบียนครอบครัวนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักว่าระเบียนครอบครัวคืออะไร แล้วเราต้องรู้อะไรบ้างนะคะ มา ระเบียนครอบครัวนะคะ ก็เป็นระเบียนที่สำคัญของครอบครัวนะคะ ที่เกี่ยวกับการเงิน ว่าควรจะจัดเข้าแฟ้มไว้เป็น ประเภทไหน นะคะ หรือว่าเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อใช้หยิบสะดวกนะคะ ระเบียนนี้นะคะจะช่วยในการ จัดเงินของครอบครัวให้เรียบร้อยนะคะ อาจจะเป็น แบบงบรายเดือน หรือ ระเบียนแบบรายรับรายจ่าย หรือจะเป็นระเบียนทุนก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะในหัวข้อแรก งบประมาณรายเดือนนะคะ งบประมาณรายเดือนเนี่ยจะเป็นงบประมาณที่กำหนดรายได้นะคะ ว่าจะนำไปใช้จ่ายเป็นค่าอะไรบ้างนะคะ เพื่อจะได้สิ่งที่จำเป็นก่อนอื่นนะคะ ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ของครอบครัวเนี่ยจะเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อความต้องการขั้นพื้นฐาน แล้วก็ค่าใช้จ่ายเพื่อดำเนินความเป็นอยู่ ส่วนค่าใช้จ่ายเพื่อประโยชน์ระยะสั้นเนี่ยจะแบ่งไว้นะคะ เมื่อกำหนดค่าใช้จ่ายเพื่อประโยชน์ระยะยาวเสร็จแล้วนะคะสำหรับครอบครัว กำหนดค่าใช้จ่ายเพื่อประโยชน์ระยะยาวเสร็จ นอกจากว่า จะจัดเก็บเป็นเงินออมแล้วก็ค่าผ่อน สิ่งของต่างๆในบ้านนะคะ ก็จะจัดไว้เพื่อรายการอื่น เช่น ค่าการเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออุบัติเหตุอย่างนี้ หรือ ค่าการว่างงานแบบไม่มีรายได้อย่างนี้ หรือจัดไว้เป็นเหตุฉุกเฉินรีบด่วนนะคะ หรือ จัดไว้เป็นค่าการศึกษาบุตรนะ หรือเพื่อ ครบกำหนดอายุ เกษียณนะคะ แล้วก็ <coughs> เพื่อซื้อสิ่งของ ที่จำเป็นนะคะ ซึ่งงบประมาณรายเดือนเนี่ยของครอบครัวจะแบ่งค่าใช้จ่ายเป็น2หมวดนะคะ ได้แก่ที่1ก็คือหมวดค่าใช้จ่ายประจำนะ ซึ่งได้แก่ค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายเหมือนกันทุกเดือนนะคะ ด้วยเงินจำนวนที่ เท่ากัน นะคะ แล้วก็หมวดที่2นี่คือค่าใช้จ่ายต่างๆ ก็ได้แก่ค่าใช้จ่ายที่ไม่แน่นอนนะคะจำนวนเงินเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปทุกเดือนนะคะ วิธีทำก็งบประมาณรายเดือนของครอบครัวก็คือประมาณรายได้ทุกรายการนะคะ ที่คาดว่าจะได้รับ แล้วก็ประมาณรายจ่ายด้วยค่าใช้จ่ายทุกรายการของครอบครัว ให้ยอดรวมทั้งหมดของรายจ่ายอยู่ภายใน ยอดรวมของรายได้ก็คือค่าใช้จ่ายรวมแล้วจะต้องไม่เกินรายได้นะคะรายได้เนี่ยอยู่กันกี่คน รวมมาให้หมดนะคะ นี่มาดูหัวข้อที่2นะคะ ระเบียนรายรับรายจ่ายของครอบครัว แบบฟอร์มแล้วก็วิธีลงระเบียนรายรับรายจ่ายของครอบครัวเนี่ยเหมือนระเบียนเงินสดจัดประเภท เลยนะคะก็คือเหมือนทั้งจัดประเภทของผู้มีรายได้แล้วก็เหมือนทั้งเงินสดจัดประเภทนะคะนอกจากช่องย่อยของประเภทรายการจ่ายจะแตกต่างไปนะคะตามรายจ่ายของครอบครัว นะคะเพราะว่าอันนี้เป็นรายจ่ายของครอบครัวเพราะฉะนั้นในครอบครัวมีค่าอะไรบ้างเราก็ต้องลองแจงดู นะคะ หัวข้อที่3นะคะก็คือระเบียนทุนของครอบครัวนะคะ ระเบียนทุน นะคะก็คือ ทรัพย์สินหนี้สิน และทรัพย์สินสุทธินะคะหรือเรียกอีกอย่างว่าทุนระเบียนนี้แสดงให้ทราบว่ามีสิ่งที่เป็นเจ้าของ แล้วก็มีสิ่งที่เป็นภาระต้องใช้คืนเท่าไหร่ ระเบียนทุนก็คือ สิ่งที่แสดงว่าที่บ้านเรา มีอะไรอยู่บ้าง นะคะตีเป็นราคา นะคะแล้วก็มีหนี้สินอะไรอยู่บ้าง อันนี้จะเป็นตัวแสดงระเบียนทุนนะคะ ซึ่งเหตุผล3ประการของการทำระเบียนทุนของครอบครัวก็คือ1เลย เพื่อทราบสภาพของการเงินในครอบครัวนะคะ2เพื่อทราบทรัพย์สินเพิ่มขึ้นลดลง นะคะ3เนี่ยเพื่อช่วยทำงบประมาณ ปีต่อไปนะคะ วิธีทำระเบียนทุนก็คือ1นะคะเขียนข้อความตอนบน กลางหน้ากระดาษ นะคะเพื่อให้ทราบว่าเป็นระเบียนของใครเมื่อไหร่นะคะอย่างเช่น ระเบียนทุนครอบครัวนายสมใจ วันที่ เท่าไหร่ก็ว่าไปอย่างนี้นะคะ2ลงรายการทรัพย์สินทั้งหมด แล้วรวมยอดเราก็แจ้งว่าทรัพย์สินทั้งหมดมีอะไรบ้างนะคะ3ลงรายการหนี้สินทั้งหมดแล้วรวมยอด นะคะก็คือลงรายการหนี้สินมีหนี้สินอะไรบ้างนะคะที่ยังผ่อนอยู่นะ4นำหนี้สินไปหักออกจากยอดทรัพย์สินเพื่อหา ทรัพย์สินสุทธิ ก็คือ ทรัพย์สินที่เรามี นะคะไม่ว่าจะเป็นทีวีตู้เย็น เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเงินสดในธนาคารอะไรอย่างเงี้ย นะคะ หักหนี้สินตอนนี้เราผ่อนอะไรอยู่สมมติผ่อนค่างวดรถผ่อนค่าบ้านอย่างเงี้ย นะคะ หักออก อันนี้ก็เงินที่เหลือ ทรัพย์สินที่เหลือ ที่ตีเป็นยอดเงินแล้วส่วนที่เหลือคือทรัพย์สินที่เป็นทรัพย์สินสุทธิ นะคะ โดยปกติแล้วเรา ก็จะไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไร ไม่ค่อยให้ทรัพย์สินน้อยกว่าหนี้สินนะคะ เพราะฉะนั้น จะมีหนี้สินได้ นะเธอจะต้อง มีทรัพย์สินเพียงพอ นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหัวข้อของระเบียนครอบครัวนะคะเวลาทำระเบียนครอบครัว ลงระเบียนครอบครัวนั้นเหมือนระเบียนเงินสดที่เราทำเลย จัดประเภทเงินสดเหมือนที่เราทำเลยนะคะช่องรายการเหมือนกันหมด มาดูตรงประเภทรายการจ่ายนะคะประเภทรายจ่ายเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละครอบครัวมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างส่วนมากก็จะเป็นเครื่องแต่งกายค่าอาหารค่าเช่าบ้านอันนี้ถ้าเช่าบ้านอยู่นะคะถ้าไม่ได้เช่าก็ไม่มีค่าเช่าบ้านเราก็ไม่ต้องใส่นะคะอาจจะมีค่าผ่อนรถ มีเงินออมเงินออมเนี่ยสมควรจะมีทุกบ้านนะคะ เบ็ดเตล็ดนะ อันนี้ก็ เป็นระเบียนครอบครัวนะคะซึ่งครูฝากให้เธอ จดระเบียนครอบครัว ใน3หัวข้อนี้ลงสมุดนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาดูว่าการทำระเบียนทุนทำยังไงส่วน ระเบียนครอบครัวเนี่ยครูคงไม่ต้องยกตัวอย่างเพราะว่าเราเคยทำระเบียนเงินสดจัดประเภทมา2ตัวละทั้งระเบียนเงินสดจัดประเภทแล้วก็ระเบียนเงินสดของผู้มีรายได้นะคะซึ่งเราทำมาแล้วส่วนของระเบียนครอบครัวเนี่ยครูขอไปยกตัวอย่างในเรื่องของการทำระเบียนทุนแล้วกันนะคะในสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ฝากให้เธอจดหน้านี้นะคะลงสมุด แล้วก็ ส่งงานในอัลบั้มเหมือนเดิมนะคะ ครูฝากงานไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณนะคะ